วิถีกรุงเทพสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาพบกับบอนสีนะครับอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เป็นบอนสีพันธุ์โบราณนะครับ แล้วก็มีมาคู่กับบอนสีที่ได้ถ่ายทำไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือบอนสี เจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ ซึ่งเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับก็จะมีประวัตินะครับของการนำมาปลูกเลี้ยงนะครับตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่5นะครับควบคู่กับบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับนั้นบอนสีเจ้ากรุงที่ถือเป็นบอนสี พื้นฐานนะครับหรือเป็นบอนโบราณนะครับแล้วก็มีเกือบจะทุกบ้านนะครับในปัจจุบันนะก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ ที่ถ่ายทำไปแล้วก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็เป็นคิวของเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองนะครับ ครับสำหรับ บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับก็จะมีรูปร่างนะครับของใบนะครับก็จะคล้ายๆกับ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับเพียงแต่ว่า จุดนะครับจุดที่อยู่ในใบนะครับหรือลักษณะของใบนะครับจะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ ครับเริ่มจากใบเล็กก่อนนะครับ ใบเล็กของเขานะครับ ตอนนี้เขาก็แตกใบเล็กมาเล็กอันแต่พันนี้เล็กมากเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จุดที่เป็นตัวโดดเด่นของเขานะครับก็จะเป็นก้านใบกับกระดูกใบนะครับซึ่งจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย จุดสีขาวนะครับหรือว่าจุดบนลายใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวในช่วงเริ่มต้นนะครับ ถ้าเทียบกับเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับจุดของเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะครับจะเป็นเม็ดสีขาวขนาดใหญ่กว่านะครับอันนี้เราจะเห็นว่า ก็จะเริ่มมีเม็ดสีนะครับแต่ว่าใบมันเล็กไปนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ใบเขาโตมานะครับใบที่เขาโตมานะครับก็จะมี อีกใบหนึ่งครับที่เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยครับ เขาก็จะมีจุดสีขาวนะครับค่อนข้างใหญ่กว่าเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับกระจายนะครับ ไปทั่วใบแต่ว่าก็จะไม่หนาแน่นมากนะครับเพราะว่าเขาจะเป็นจุดใหญ่นะครับ ก็คือพอระยะที่เขาเริ่มโตนะครับ ของใบนะครับจะเป็นสีขาวก่อนนะครับก็จะมีลายสีขาวแต่ว่า กระดูกและเส้นใบก็ยังเป็นสีแดงเข้มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอหลังจากนั้นนะครับ พอเป็นใบที่เขาเริ่มมีอายุจะเห็นว่า ตัว จุดสีขาวของเขานะครับก็จะเริ่มกัดด้วยสีชมพูนะครับมีความสวยงามนะครับ แล้วก็จะค่อยๆ กัดกระจายไปทั่วใบนะครับแต่จะเห็นว่าจุด ของบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยจะเป็นจุดขนาดใหญ่แล้วก็ ไม่หนาแน่นมากนะครับจะกระจายอยู่ทั่วไปเป็นจุด สังเกตได้ชัดเจนว่าจุดสีขาวของเขานะครับจะเริ่ม เปลี่ยนเป็นสีชมพูหรือว่ามีการกัดสีเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบที่เขาจะเริ่มโรยแล้วนะครับก็คือเป็นใบแก่ นะครับจุดชมพูก็อาจจะจางไปบ้างนะครับอันนั้นวัฏจักรของใบเขาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ เขาแทงหลอดนะครับ ออกใบเป็นใบสีเขียวนะครับ จุดขาวนะครับ กระดูกแล้วก็เส้นใบจะเป็นสีแดงเข้มนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการ กัดเป็นสีขาวนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ พอใบมีอายุก็จะเริ่มเป็นสีชมพูนะครับ แทนที่จุดสีขาวนะครับ แล้วก็พอใบแก่จัดนะครับ ก็จะเป็นไปตามสภาพนะครับ สีสันต่างๆ ก็จะเริ่มลดความสวยงามลงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น วัฏจักรของใบของเขานะครับ อันนี้ถ้าเทียบกับบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ อันนี้มี พอดีมีต้นหนึ่งมาเทียบให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่า เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ การ กระจายของจุดสีขาวก็จะเยอะกว่านะครับ แล้วก็จะเล็กกว่านะครับ อันนี้ก็จะมี ความแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แล้วก็หน้าใบนะครับ เมื่อ มีอายุมากขึ้นนะครับ ของบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กเนี่ยก็จะเริ่มเป็นสีขาวแล้วครับ แล้วก็ระยะต่อไปก็จะเป็นสีชมพูนะครับ แบบนี้นะครับ เขาจะเริ่มกัดเป็นสีชมพูนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นลักษณะที่แตกต่างกัน จะเห็นว่ารูปร่างของใบเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์กกับ เจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วก็ ตัวก้านใบก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็จะเป็นสี เปลือกมังคุดนะครับ ออกน้ำตาลนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าดูความเข้มของสีแดงนะครับ ของเจ้ากรุงไกเซอร์ก็จะมากกว่านะครับอันนี้ก็จะสังเกตที่ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะต้นเล็กๆเนี่ย จะเห็นว่าลำต้นของเขาเนี่ยก็จะออกสี เปลือกมังคุดนะครับ แล้วก็ออกมาทางโทนแดงนะครับ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นลักษณะนะครับของบอนสีพันธุ์โบราณนะครับ ของ ประเทศไทยนะครับ ที่มีการนำเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ ก็คือบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ แล้วก็เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับงั้นความแตกต่างกันก็จะดูที่ลายนะครับ หรือการจุดของใบเป็นสำคัญนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ